สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Toonty Official Tarot กันอีกเช่นเคย คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตูนจะมาทำในหัวข้อที่ชื่อว่า Sex ครั้งถัดไปของคุณนะคะ พร้อมกับลีลาท่าทาง คำใบ้แล้วก็คำแนะนำนะคะ ตูนมีทั้งหมด 3 กองให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกตามรูปภาพที่ตูนได้ตั้งเอาไว้ได้เลย หรือจะเลือก time stamp ทางด้านล่างที่ตูนเขียนไว้ใน ตรงด้านล่างนะคะ กด ตรงด้านล่างคลิปมา มันจะมีเพิ่มเติมแล้วกดลงมา มันจะมีตัวที่ตูนแบบไอ้นี่ไว้อยู่นะคะ สามารถเลือกได้เลยเนาะ คลิปนี้มันอาจจะเหมาะกับคนที่อายุแบบ ก็คือไม่เกินแบบ ก็ประมาณต่ำกว่า 18 ปีอะ ก็คือห้ามดู แต่ถ้าเกินไปแล้วก็สามารถดูได้ ถ้าน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุยังไม่ถึงนะคะ รบกวนเรียกใครมาดูก็ได้ หรือว่า ช่วงที่เราโตประมาณแบบ 16 ประมาณแบบ 18 19 เราค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้ เพราะตูนยังไม่ได้ลบคลิปนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 กันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เรามาดูลัคนาราศีของเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 กันสิคะว่าตรงไหม ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สุดท้ายจะเป็น คนเกิดเดือนมีนาคมนะคะ ลัคนาราศีมีตามนี้เลยนะคะทุกคน ราศีธนูนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวราศี ไม่ ชาวราศีมีนหรือว่าจะเป็นลัคนา ตามเดือนเกิด เมษา มีนาคม พฤษภาคมได้หมดเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้ เรามาดูกันสิคะว่า Sex ครั้งถัดไปของคุณนะคะ ของคนที่เลือกกองที่ 1 จะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน ตัวมีไพ่8ใบนะคะ Knight of Swords นะคะ Knight of Wands King of Pentacles นะคะ The Magician ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ Seven of Swords ค่ะ Six of Cups ค่ะ สุดท้ายจะเป็น The Devil ค่ะ อ่ะ ถ้าถามว่า Sex ครั้งถัดไปของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตูนมองว่า เป็น Sex ที่ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยทนุถนอม ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของ Sex มากๆ จนบางทีคุณอาจจะแบบว่า เอ้ย เขาคงไม่ได้เก่งเรื่องบนเตียงหรอก หารู้ไหมเขาคนนี้โคตรเก่งเลย อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ตัวคุณอาจจะรับรู้ความรู้สึกของเขาคนนี้ได้เองว่า เฮ้ย ทำไมเขาคนนี้เก่งจังเลย โดยที่แบบว่า ฉันไม่เชื่อหรอกว่าหน้าใสๆอย่างเธอจะแบบไม่เคยผ่านใครมา ตัวเขาอะ บางคนอาจจะไม่เคยผ่านมาจริงๆ แต่บางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มา ซึ่งมันเลยทำให้แบบเขาคนนี้ ดูจากบุคลิกท่าทางของตัวคนที่เลือกกองที่1แล้วอะ ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชอบในเรื่อง Sex มาก ไม่เชิงหมกมุ่นแต่ชอบ แล้วก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าธรรมชาติอะ ทุกคนก็ต้องมีอารมณ์เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็คนบางคนตัวคุณนะคะ บางคนอาจจะชอบ masturbate หรือว่าช่วยตัวเองนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบทนุถนอม ถ้ายิ่งเป็นเรื่องอะไรพวกนี้ยิ่งไม่ค่อยถนอมเลย เว้นซะว่าแบบทำจนแบบว่างอนอะไรเงี้ย จนเขาอ่ะ อาจจะต้องมาง้อคุณอะไรเงี้ย ภายในหลัง แบบภายหลังอะไรเงี้ย เขาอ่ะถ้าจะ มี Sex กับคุณอ่ะ ถ้าคุณกับเขาจะมี Sex กันอ่ะ ในครั้งถัดไปอะค่ะ ตูนมองว่าตัวคุณจะต้องเตรียมพร้อมให้ดีๆ เรื่องชุดก็ต้องใส่ให้มันแบบว่า ไม่รัดแน่นจนเกินไป ถอดง่าย ให้เขารู้สึกว่าแบบถอดแล้วมันแบบ เกิดอารมณ์อะไรอย่างงี้ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงนึกถึงเรา ถ้าเป็นกรณีเรากับเขาเป็นแฟนกัน เขาค่อนข้างที่จะแบบ อยากที่จะมี Sex กับเรานะคะ แต่ถ้าเรากับเขาเป็นคนคุยกัน ตูนก็มองว่าเขาอยากที่จะแบบ มี Sex กับเรา แต่อาจจะแบบว่าเป็นแค่ one night stand อะไรประมาณนี้เป็นต้น แล้วก็บางคู่บางคนอาจจะมีการแบบ พูด เหมือนมันมีการถามว่าแบบว่า Sex ครั้งนี้โอเคไหมอะไรเงี้ย แล้วเหมือนตัวคุณหรือเขาอาจจะพูดมาประมาณว่า เอ้ย มันก็ดีนะแต่อะไรประมาณนี้ มันกลายเป็นว่าติฉินนินทาเราในเรื่องนี้ มันกลายเป็นว่าเรามีความแบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ย ก็ เพราะงั้นเราก็ต้องมีการตกลงหรือพูดคุยกันก่อนว่าแบบถ้าเราทำแบบนั้นเธอโอเคไหมอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ The Magician มองเป็นว่าแบบตัวเขาคนนี้เป็นคนที่จริงจังในเรื่องนี้มากๆนะคะ โคตรของโคตรจริงจังเลยดีกว่า ไม่เคยจริงจังเรื่องงานเท่าเรื่องนี้มาก่อนนะคะ ดูทรงแล้ว แล้วเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแบบชอบในเรื่องพวกนี้ด้วย รู้สึกว่าเป็นคนที่ masturbate หรือว่าช่วยตัวเองแบบน้อยครั้งมากๆ ต้องเจอตัวเป็นถึงว่าจะทำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาอะชอบทุกเรือนร่างที่แบบตัวคุณเป็นอะคุณมีรูปร่างแบบไหนเขาก็ชอบ อวบหรือว่ามีหน้าอกหน้าใจน้อยหรือมากเขาก็ชอบ เพราะเขาชอบแบบทุกๆอย่างที่เป็นคุณ อันนี้น่าจะเป็นแบบออกแนวคลั่งรักนะ ถ้าเป็นแฟนหรือว่าคนที่แอบชอบนะคะ จะเป็น feminine หรือ masculine ก็ได้ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วดูทรงแล้วอ่ะคนแบบเพศตรงข้ามเขาชอบเรามากๆ อาจจะเป็นหน้าตาเราหรือว่าน้ำเสียงเราอะไรเงี้ย มีบุคลิก มีแบบเอกลักษณ์เป็นของตัวเองซึ่งเขาชอบมากๆ ยิ่งฟังยิ่งแบบว่ามันโอเคอ่ะ มันไม่ได้ดูแบบกระโชกโฮกฮากไปเนี้ย และเขาอ่ะถ้า เขาอาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ คนที่เรานึกถึงก็ได้หรือว่าคนที่อยู่ใน สังคมหรือว่าในชีวิตเราเงี้ย เขาก็แบบ อยากที่จะมอมเราแล้วก็แบบพาเราขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยมีนะ แต่เหมือนทำไม่สำเร็จอะไรเงี้ย ประมาณนั้น feel ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยมองว่าเป็น Sex ที่ค่อนข้างแบบดุดันดุเดือดนิดนึง แต่ก็ระมัดระวังคำพูด เพราะมันจะมีการพูดกันว่าแบบ Sex ของฉันเป็นยังไง Sex ของเธอเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ถ้ามันมีการพูดคุยแล้วก็แบบมีการง้องอนกันอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่าเกิดเรื่องบาดหมางหรือทำให้แบบหันหลังทั้งคู่ได้อะไรแบบไม่สนใจในเรื่องนี้ หรือว่าแบบทำให้อีกฝ่ายไม่มั่นใจไปเลยเงี้ย ก็ระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าใครบางคนเป็นรักทางไกล ตัวคุณกับเขาอาจจะได้แบบ นัดเจอกันหรือว่ามีเกณฑ์ได้เจอกัน แต่ก็ต้องนัดเจอกันช่วงประมาณแบบ 1-2 เดือน หรือถ้าเป็นปีก็อีก1ปี หรือว่าอีก2ปีเป็นต้นนะคะ แล้วเขาคนนั้นเป็นคนที่อาจจะอายุแบบไม่น้อยนะตุนดูแล้วอาจจะไม่เกินแบบ20ไม่เกิน30ประมาณเนี้ย ประมาณแบบ feel เด็กอะแล้วคุณไปกินเด็กอะหรือว่าแบบ คุณโตแต่คุณไปกินเด็ก หรือว่าเขาโตแต่ว่าตัวคุณเด็กเด็กกว่าเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เขาชอบเอวคุณ เขาชอบแบบต้นขาสะโพกของคุณ แล้วก็ชอบต้นคอ เนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาจะสุกทุกแบบทุกอย่างที่เป็นคุณเลย แล้วเขาอะชอบแบบ ชอบจับทุกอย่างที่เป็นคุณอะแขนขามืออาจจะเป็นคนติด skinship ก็ได้เป็นต้นนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเขาได้เห็นคุณแบบ masturbate หรือว่าช่วยตัวเองเขาน่าจะแบบฟินน่าดูอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่าแบบกี่ชั่วโมงเสร็จอะไรเงี้ยตูนมองว่าแบบ30 40 45 นาที ยังไม่ถึงชั่วโมง นะคะหรือว่ามันครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า อาจจะด้วยแบบเวลาที่เร่งรีบหรือว่าตัวคนอาจจะต้องแบบทำธุระส่วนตัว แต่ก็ต้องแบบ มาแบบ spark กันกับแฟนก่อนแล้วค่อยจากไปแบบ จากไปโดยที่แบบว่า เขาไปทำงานเราไปทำงานอะไรประมาณนี้หรือว่าเขากลับบ้านแล้วก็ต่างคนต่างกลับบ้านอะไรเงี้ยเป็น feel นั้นนะคะ อ่ะลีลาท่าทางล่ะเป็นยังไง donkey นะคะทุกคน donkey ท่าหมา น้องหมา แล้วก็ hammock hammock อะไรสักอย่างลองไป search หาดูนะคะเนี่ยจะเป็น ลีลาท่าทางที่เขาจะทำกับเรานะคะ คำใบ้ขอดูคำใบ้คนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อย ตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีแววตาที่สวยนะ มีแววตาที่สวยเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีหน้าอกหน้าใจแบบกำลังดีอ่ะเป็นคนที่แบบปากสวยตาสวยผมสวยเขาชอบหน้าอกหน้าใจคุณมากๆเลยยิ่งมองยิ่งหลงยิ่งมองยิ่งชอบอยากแบบเอาหน้าเข้าไปซุก ตรง นมจืดของเธอจังเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนที่แบบมีสายตาเซ็กซี่อ่ะเขาชอบมากยิ่งมองยิ่งหลงอ่ะยิ่งมองยิ่งแบบว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอคนนี้หลุดจากมือฉันเด็ดขาดอะไรเขามองว่าตัวเราเป็นคนที่ครบเครื่องนะ มีสีผิวที่ดีทุกๆอย่างคือดีหมดเลยเขาชอบไปหมดอะไรที่เป็นเราเขาชอบหมด อันนี้เขาเรียกว่าอาการคลั่ง คลั่งแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คลั่งแล้วเนาะ ประมาณนี้ ตัวคุณอาจจะมีผมที่หยักโศกก็ได้นะคะบางคน มีสีผิวแบบขาวเหลืองขาวชมพูหรือว่าแบบ บางคนก็หุ่นตามแบบรูปเนี้ย ตามหุ่นในรูปเนี้ยมีหน้าอกหน้าใจกำลังดีอะไรเงี้ยตัวเล็กเป็นคนตัวเล็ก เป็นคนอาจจะชอบใส่อ c เซสซอรี่ต่างหูอะไรเงี้ยเป็นต้นชอบใส่สูทบางคนอาจจะชอบใส่สูทก็ได้นะคะบางคนอาจจะชอบใส่สูทหรือว่า อาจจะมีแบบชุดคอสเพลย์ไหมแบบว่าใส่ถุงน่องอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ บางคนน่ะเขาชอบคุณที่แบบบริเวณต้นขานะบางคนเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ขาสวยมาก เขาชอบสัมผัสมากเลยคนนี้นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้คำแนะนำหน่อยค่ะแนะนำหรอ อาจจะเป็น ในเรื่องของแบบว่า อารมณ์บางทีอาจจะแบบว่า อารมณ์สวิง <laughs> ก็เลยอยากให้แบบว่าตัวคุณหันกลับไปจัดการอารมณ์แบบเนี้ย ได้แล้วไม่ใช่แบบว่าปล่อยให้มันแบบ เป็นแบบนี้ถ้ามันปล่อยไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันอาจจะแบบว่า แสดงอะไรที่มันไม่น่ารักออกมามันเลยทำให้มันอาจจะทำให้คนรอบข้างแบบจากชอบกลายไม่ชอบเราได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยมองว่าแบบว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไม่ต้องทำอะไรที่ทำด้วยอารมณ์อะ ชะงับหรือว่าแบบ หยุดไว้ก่อนหยุดแล้วก็นึกคิดไว้ก่อนว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้ใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ย ให้เวลากับตัวเองสักประมาณแบบ20นาทีหรือว่าจะนั่งสมาธิก็ได้ให้เกิดปัญญา แล้วก็คำแนะนำที่2คือ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเราให้ดูดีๆว่าคนคนนั้นมาหวังผลประโยชน์จากเราไหม ถ้าหวังก็คือแบบ เราก็แค่เฟดตัวเองออกมา แต่ถ้าไม่ได้หวังอะไรเราก็สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าดูดูกันไปก่อน โดยที่แบบว่าไม่ต้องรีบนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีสีหน้าที่ชัดเจน รู้สึกยังไงพูด <laughs> ฟีลประมาณนั้น ประมาณแบบ รู้สึกยังไงก็พูดเข้าใจ แต่แบบบางทีก็ไม่ต้องพูดเยอะ หรือว่าแบบไม่พูดเลยก็ยิ่งดีกว่าอะไร มันจะทำให้แบบว่าจากมิตรภาพมันจะกลายเป็นศัตรูได้อะไรประมาณนี้เป็นต้น ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Sex ครั้งถัดไปของคุณพร้อมกับลีลาท่าทางคำใบ้และก็คำแนะนำครบจบนะคะ กับคนที่เลือกกองที่1ค่ะ เราไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่2กันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ หรือไพ่สำหรับนี้เนาะ เรามาเช็คพลังงานหน่อยสิคะว่าตัวคุณอยู่ในลัคนาราศีอะไร มูนค่ะ พระจันทร์ ยูเรนัสนะคะ แล้วก็คนเกิดวันเสาร์ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้เนาะ แล้วก็คนเกิดวันเสาร์นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าวันนี้เลือกกองที่2 Sex ครั้งถัดไปของคุณนะคะ พร้อมกับลีลาท่าทางคำใบ้และคำแนะนำ ขอ8ใบ Five of Cups นะคะ King of Wands Eight of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles อะ Seven of Cups ค่ะ Eight of Wands แล้วก็ The Chariot สุดท้ายจะเป็น Eight of Swords ถ้าถามว่า Sex ครั้งถัดไปของคุณพร้อมกับ Sex ครั้งถัดไปของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ดูจากบุคลิกภายนอกของตัวคุณแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดเผยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแบบชุด หรือว่าจะเป็นแบบความรู้สึก หรือว่าอารมณ์ หรือว่าอะไรก็ตาม แต่คุณเป็นคนที่เปิดเผยอะ ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ อยากทำก็คืออยากทำ ไม่อยากทำก็คือแบบอย่ามาห้าม อย่ามายุ่ง ถ้าไม่ทำฉันก็คือไม่ทำ อย่าแบบว่ามาแบบเซาซีอะไรเงี้ยไม่ชอบ แล้วตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบปากร้าย แต่เป็นคนใจดี เป็นคนที่แบบว่าช่างคิดช่างเจรจา แต่แบบบางทีก็อาจจะแบบ ไม่คิดบ้างก็มี แต่แบบว่าที่เขาพูดมาอันนั้นคือความจริงไม่ได้แบบโกหกนะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มองว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ น่ารัก เป็นคนที่สะโพกผาย เป็นคนที่แบบหุ่นดี เป็นคนที่แบบว่ามีน้ำมีนวล รู้สึกว่าชอบ ชอบมาก อาจจะชอบผมเรา อาจจะชอบปากเรา อาจจะชอบแบบบุคลิกเรามากๆ เราอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี มีเสน่ห์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบว่า adventure ไปไหนไปกัน ซึ่งเขาอะชอบมากๆนะคะ นี่คือตัวเขา คนที่เราแบบ จะมีเซ็ง จะมีเซ็งคืออะไร จะมี Sex ครั้งถัดไปอะไรเงี้ย จะเป็นยังไง มองว่าเป็นคนที่อายุ น้อย น้อย น้อยไปสุดเหมือนประมาณว่า จากมากไปน้อยประมาณเนี้ย feel ประมาณนั้นนะคะ อาจจะได้มีกิจกรรมกันช่วงประมาณแบบเช้าหรู่ใช่ไหมแบบสายๆแล้วอาจจะได้มีอะไรกันประมาณแบบ 3-4 โมงเป็นต้นไป จะมีการเดินทางมาแบบเพื่อมีอะไรกันในเร็วๆนี้หรือเดือนนี้นะคะ แล้วมองว่ามันจะมีแบบอุปกรณ์อะไรบางอย่างหรือว่าเขาไม่มีแต่แบบว่าลีลาเขาเด็ดมากอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาอะชอบนะ เวลาที่เราแบบเผลอหลับหรือว่าแบบทำอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักอะเขาชอบ นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบในเรื่องของนี้เรื่องนี้มากๆ ตูนจะย้ำรอบที่2 เพราะว่าตัวเขาคนนี้ชอบจริงๆนะคะ แล้วก็ เขาอะ อาจจะชอบแบบทำโดยที่ไม่รู้คนอื่นเห็นหรือว่าไม่เห็นแต่เขาชอบมาก ฟีลประมาณนั้นนะคะ Sex ครั้งถัดไปของตัวคุณก็จะประมาณนี้เนาะ อ๋อลืมบอก บางคนอาจจะได้แบบมีอะไรกันที่แบบนอกสถานที่นะคะ จะแบบไปเที่ยวทะเลหรือว่าแบบ feel แบบไปไหนแบบ ไม่รู้ว่าจะไปไหนอะไรประมาณนี้ feel ประมาณนั้น แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะแบบได้ไปด้วยกันนะคะ ประมาณนี้เนาะทุกคน เริ่มง่วงแล้วนะตอนนี้ อ่ะ เรามาดูกันสิคะว่าท่าทางของเขาเป็นยังไงบ้าง Parenter Bontree ลองไปหาดูนะคะ Serum แล้วก็ โรดีวีโอ นะคะ ถ้าน้องกระต่าย ซาเรม อาจจะเป็นท่าแบบ ถ้าจับเหรอ จับมือหรือว่า ถ้ากอดเหรอ หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ Planter Blunter เหมือนประมาณว่า ทำท่านี้น่าจะแบบเสร็จเร็วอะไรประมาณนี้ ฟีลประมาณนั้น ตูก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูคำใบ้หน่อยจ้า เริ่มง่วงแล้วไม่ไหวละ คำใบ้คือตัวคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า คิดอะไรก็คือ คิด ทำอะไรก็คือทำอยากประสบความสำเร็จก็คืออยาก แต่มันติดที่ว่าเราอาจจะเป็นคนแบบคิดไม่รอบคอบเกินไปจนทำให้แบบว่าครอบครัวตัวเองแบบเสียหรือว่าแบบกำพร้าอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ มันเลยทำให้พระเอกรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ ร้ายไม่เบาอะไรเงี้ยถ้าเจอนะฉันจะจัดการให้เธอแบบรัวๆเลยอะไรเงี้ยจนเหมือนเขาคนนั้นมาเจอแล้วมันกลายเป็นว่า มีการ spark กันเกิดขึ้นจะมีการแบบ เกิดชอบกันขึ้นงงแม่อยู่ดีก็ชอบกันอะไรเงี้ย feel ประมาณนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่อ้อยเก่งมากชอบกัดปากชอบใช้สีหน้าแววตาเหมือนคนที่เลือกกองที่1ป่ะมีใครเลือกกองที่1แล้วมากองที่2ป่ะ feel ประมาณนั้นเลยนะคะ โอเค หรือและ คุณกับเขาอาจจะได้แบบมีอะไรกันช่วงประมาณเย็นๆ3ไม่ใช่ 4:40 4:40 4:13 เป็นต้นนะคะ ก็จะ ประมาณนี้เนาะ คำใบ้ไม่ใช่คำใบ้สิ คำแนะนำปะหรือว่าคำใบ้ อ่ะอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ ก็คือคำแนะนำเหมือนพูดประมาณว่า ถ้าอยากที่จะมีอะไรกันกับใครสักคน คิดหน้าคิดหลังดีๆดูด้วยว่าโปรไฟล์คนนี้น่าเชื่อถือไหมชอบแบบ เขาหลอกเราหรือเปล่าเขาไปถ่ายรูปเรากับใครหรือเปล่าต้องดูดีๆไม่ใช่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วตัวเราดันแบบว่าจุดๆไปเหมือนกันว่าตัวเราจะไปแพร่เองฟีลประมาณนั้นนะคะ เพราะงั้นอย่าทำนะคะอย่าทำก็จะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะเราไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายกันเลยเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะหรือว่ากองสุดท้ายเนาะเรามาเช็คพลังงานกันสิคะว่าตัวคุณหรือเขาอยู่ในลัคนาราศีอะไร ราศีกันนะคะวาโก้ เมถุนนะคะเลข3แล้วก็พิจิกนะคะเลข8นะคะคนราศีกันราศีเมถุนแล้วก็ กรกฎนะคะไม่ใช่กรกฎพิจิกนะคะ อ่ะเรามาดูกันสิคะว่า Sex ครั้งถัดไปของคุณคนนี้เลือกกองที่3เป็นยังไงบ้าง Ten of Pentacles ค่ะ Ten of Swords Five of Pentacles ไม่ Five of Swords Eight of Wands อะไรนะ เป็นผู้หญิงถือเนี่ย Season The Hermit The Wheel สุดท้ายจะเป็น The Hierophant อ่ะ ถ้าถามว่า Sex ครั้งถัดไปของคุณพร้อมกับลีลาของคนที่เลือกกองที่3คืออะไร 1คือตัวคุณเป็นคนที่ชอบช่วย masturbate ตัวเองแบบบ่อยมาก บ่อยครั้งมากๆ อาจจะชอบแล้วก็ติดเป็นนิสัยหรือว่าอาจจะมีการแบบไปซื้อของออนไลน์มาเพื่อแบบ สังเวยสั่งใจอะไรประมาณนั้นเป็นต้นถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ก็ระมัดระวังว่าจะแบบ มีคนไม่น่าไว้ใจมาแบบอยู่ก่อกวนหน้าเราอะไรประมาณนี้ feel ประมาณนั้น แล้วก็เหมือนประมาณว่ามันมีการแบบเทคข้อความหากันนี้กรณีแบบเป็นคนคุยเก่าหรือว่าเป็นแฟนเก่า เขาคนนั้นจะมีการพูดคุยกันมาในเชิงเพื่อนก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะถามว่าแบบเธอเป็นยังไงบ้าง เธอโอเคไหม feel ประมาณนั้น แล้วคุณก็จะแบบอ๋อฉันโอเค feel ประมาณนี้นะคะ ฉัน strong จะตายอย่ามายุ่งกับฉันอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคดูแลตัวเองด้วยละกันอะไรเงี้ย หลังจากนั้นน่ะมันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาคบกันมาดีนะคะ แต่แค่อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบทำให้อีกคนรู้สึกอึดอัดแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันทำลายลง มันเลยทำให้คุณร้องไห้เสียใจประมาณ10กว่าเดือนนะคะ หรือประมาณอีก6เดือนก็ใกล้แบบครบ10เดือนแล้ว หรือถ้าบอกว่าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นความรักออนไลน์ที่แบบ ไม่ได้รักไม่มีสถานะแต่ชอบ แล้วก็แบบต้องการคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็มองว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าถ้าเป็นเจ้าหญิงก็คือเป็นเจ้าหญิงได้เลย แบบเจ้าหญิงแบบนิทรา เจ้าหญิงอะไรประมาณนั้น feel ประมาณนั้น เพราะเขาแบบชอบมากแบบ ชอบถกชอบถอดชอบแม่งทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบในเรื่องของแบบ ง้อคนแบบถ้าแบบ ตัวเรา ง้อเขาเขาก็ตัวเงาตัวเงาตัวเรางอนเขาเขาก็จะแบบเธอเป็นอะไรหรือเปล่าให้เราช่วยไหมนั่นนี่นู่น คุณก็จะแบบไม่ฉันจะปฏิเสธ <laughs> แล้วมันทีเนี้ยมันกลายว่าตัวเขากลัวตัวคุณจะแบบแอบไปมีใครใหม่ปะวะอะไรเงี้ยกลัวพอหลังจากนั้นตัวคุณก็เหมือนแบบพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆประมาณ3เดือน4เดือน5เดือนอะไรก็ว่าไป จนแบบว่า ประมาณนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ ไพ่ใหญ่ขึ้นจะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าตัวคุณจะนับถือบูชาองค์ไหนก็ตามแต่ก็บูชาให้สม่ำเสมอนะคะประมาณนี้นะ อ่ะ ขอดูท่าทางหน่อยค่ะ Stand Candy นะคะ Learn Training แล้วก็ Some Proving นะคะ นี่คือ คำใบ้เนาะอ่ะ เรามาดูคำแนะนำกันเลยจ้า คำแนะนำคือ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า โดนจิกหัวใช้สั่ง ยิ่งเฉพาะคนที่บ้านหรือว่าเป็นใครก็ได้ที่คุณสนิท โดนจิก ยัดฉ่ำนะคะทำอะไรก็ผิดไปหมดในสายตาคนคนนี้ แล้วพอเหมือนคุณยิ่งดิ้นเขายิ่งทำให้คุณ มันทำให้เขารู้สึกว่า ฉันต้องการคนคนนี้ อย่ามายุ่ง <laughs> ฉันต้องการคนคนนี้เธออย่ามายุ่งนะอะไรเงี้ย feel ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นเลย เนาะ ทะเลาะกันจนบ้านแตกก็มี แต่ผลสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวตัวเขาก็จะยอมแบบก้มหัวให้คุณแบบ ขอโทษนะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจผิดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยจริงๆถ้าแบบว่า คือเสียงมันพร้อมนอนแล้วตอนนี้ก็คือแบบ อาบน้ำ ก็ยังคือยังไม่อาบน้ำแต่แค่แบบจะรอไปอาบน้ำเพราะว่า มาทำคลิปไพ่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ตูนขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟัง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ